สวัสดีครับนักเรียนทุกคน พบกับครูหนุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครูหนุ่มจะพานักเรียนมาเรียนรู้ในเรื่องของวันใน 1 สัปดาห์กันนะครับ ว่าใน 1 สัปดาห์นั้นจะมีจำนวนวันกี่วัน มีวันอะไรบ้างที่อยู่ใน 1 สัปดาห์นะครับ นักเรียนลองดูปฏิทินนะครับ แล้วนักเรียนจะเห็นอะไรบ้างในปฏิทิน ลองค่อยๆสังเกตดูนะครับ หรือลองดูปฏิทินที่บ้านนักเรียนว่าคล้ายๆกับของครูหนุ่มไหม เช่น มันจะต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนอะไร ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้ว มีวันในเดือนนี้กี่วัน แล้วก็มีชื่อวันในสัปดาห์นี้กี่ชื่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ใน 1 สัปดาห์จะมีวันทั้งหมดกี่วันครับ เป็นคำถามที่ฝากเอาไว้ให้นักเรียนคิด และนักเรียนค่อยตอบหลังจากเรียนตรงนี้เสร็จนะครับวันแรกของสัปดาห์นะครับ ก็คือวันอาทิตย์ หลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวทำไมไม่ใช่วันจันทร์ล่ะครับทำไมไม่ใช่วันจันทร์ล่ะคะ จริงๆแล้ววันอาทิตย์ถือเป็นวันแรกของสัปดาห์นะครับ ส่วนวันจันทร์ที่เราคิดว่าเป็นวันแรกก็คือวันจันทร์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวันที่มาทำงาน วันแรกของสัปดาห์ที่มาทำงาน ก่อนที่จะหยุดครับมาโรงเรียนเรียนวันแรกก่อนที่จะหยุดนะครับ ดังนั้นแต่วันในสัปดาห์จริงๆแล้ววันอาทิตย์จึงเป็นวันแรกของสัปดาห์นะครับ แล้ววันต่อไปล่ะ วันต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะครับ ต่อจากวันจันทร์จะเป็นวันอังคาร ถัดมาจะเป็นวันพุธ ถัดมาจะเป็นวันพฤหัสบดี ถัดจากวันพฤหัสบดีจะเป็นวันศุกร์ และวันสุดท้ายของสัปดาห์ก็คือวันเสาร์นะครับ วันในสัปดาห์จะมีเท่านี้ครับนักเรียน วันอาทิตย์จนมาถึงวันเสาร์ครับ แล้วมันมีกี่วัน เมื่อสักครู่เด็กๆได้นับไว้หรือเปล่าครับ ลองดูปฏิทินสิครับ ลองนับเองสิครับ กี่วันครับ ใน 1 สัปดาห์นะครับ จะมีทั้งหมดแค่ 7 วันเท่านั้นครับนักเรียน ไม่มีวันที่มากไปกว่านี้แล้ว 7 วันนี้มีวันอะไรบ้าง เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วนะครับ มีวันอาทิตย์ มีวันจันทร์ มีวันอังคาร มีวันพุธ มีวันพฤหัสบดี มีวันศุกร์ และสุดท้ายวันเสาร์นักเรียนจะเห็นว่ามีวันอยู่แค่ 7 วันนี้เท่านั้นเองที่อยู่ใน 1 สัปดาห์คำถามต่อไปนะครับนักเรียนคุณจะถามนักเรียนว่า ใน1สัปดาห์ นักเรียนจะมาเรียนกี่วัน นักเรียนลองนึกสิครับว่าใน1สัปดาห์นักเรียนจะมาเรียนกี่วัน เอ๊ะคุณครูบอกแล้วว่า1สัปดาห์วันอาทิตย์เป็นวันแรกแต่เรามาเรียนหนังสือกันวันแรกคือวันจันทร์ แล้วเรานับวันจันทร์ไปจนถึงวันสุดท้ายที่เราเรียนซิว่ามันกี่วัน ในสัปดาห์นี้นะครับใน1สัปดาห์เนี้ย วันจันทร์เป็นวันที่1ที่เรามาเรียนต่อไปครับ2และต่อไปนะครับ3ต่อไปครับ4และต่อไปครับ5และ แล้ววัน เสาร์เนี่ยเราไม่ได้เรียนนั้นเราเรียนแค่กี่วันครับ5วัน นั้นเราเรียนแค่5วันเท่านั้นเองคือวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับแล้วดังนั้นมันก็เลยมี วันที่เรามาเรียนเนี่ยอยู่5วันก็คือวัน จันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสบดีวันศุกร์นะครับนี่คือวันที่เรามาเรียนหนังสือใน5วันนี้ครับแล้วนั่งหลังจากนั้นก็จะมีวันที่เราไม่ต้องมาเรียนหนังสือ หรือไม่ต้องมาโรงเรียนเนี่ย อีกกี่วันครับ ถ้าเรามาเรียนแล้ว5วันก็ยังเหลือที่ยังไม่ได้มาโรงเรียนอีก2วันด้วยกันก็คือวัน เสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ นักเรียนจะไม่ต้องมาโรงเรียน จะเป็นวันหยุด ให้นักเรียนได้หยุดพักผ่อนครับมีงานมีการบ้าน ก็เอาขึ้นมาทำได้ที่บ้านไม่ต้องมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนนะครับอยู่กับครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆในครอบครัวนะครับไปพักผ่อนตามที่ต่างๆนะครับนั่นคือวันหยุดแล้วเดี๋ยวพอวันจันทร์เราก็มาเรียนหนังสือต่อ พอเรียนไปถึงวันศุกร์ปุ๊บเสาร์อาทิตย์เราก็ หยุดพักผ่อนต่อนะครับ เอาล่ะทีนี้เมื่อกี้เราเรียนเรื่องวันไปแล้วว่าใน1สัปดาห์มีวัน7วัน ในเรื่องนี้ต่อไป วันใน7วันนั้นจะแทนด้วยสีอะไรได้บ้าง วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารไปจนถึงวันเสาร์เนี่ย <coughs> มันมีสีประจำแต่ละวันอย่างไรบ้าง ครับ วันแรกของสัปดาห์เลยครับ <coughs> มีสีอะไรครับ สีแดงคือวันอาทิตย์นะครับวันต่อไปครับ ชี้ไปที่สีเหลือง เป็นวัน อะไรครับวันจันทร์สีเหลืองต่อไปครับ วันอะไรครับ วันอังคารสีชมพู ต่อไปครับ วัน พุธสีเขียวนะครับต่อไปครับ วันพฤหัสบดีใช่ไหมครับ วันพฤหัสบดีสีส้ม ต่อไปครับ วันศุกร์สีฟ้าครับ ต่อไปครับ วันสุดท้ายของสัปดาห์คือวันเสาร์สีม่วงนะครับเอาละครับเห็นไหมครับ นี่คือสีใน 7 วันนะครับสีแดง สีเหลือง สีชมพู สีเขียว สีส้ม สีฟ้า แล้วก็สีม่วง นี่คือสีประจำวันนะครับ นั้นในปฏิทินนักเรียนจะเห็นนอกจากสี นอกจากชื่อวันแล้ว นักเรียนจะเห็นว่าชื่อวันมันไม่ได้เขียนทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นวันอาทิตย์ไม่ได้เขียนเต็มเลยว่าอาทิตย์เลยไม่เต็มนะครับ จะมีตัวย่อของมันก็คือวันจันทร์เนี่ยไอ้วันอาทิตย์นะครับ ตัวย่อคือตัวออ่างกับสระอา เห็นไหมครับ วันจันทร์ก็จะเป็นตัวจอจาน วันอังคารก็จะเป็นออ่าง วันพุธก็จะเป็นพอพานเห็นไหมครับ ตัวย่อ วันพฤหัสบดีก็จะเป็นตัวย่อ2ตัวก็คือพอพานกับตัวรอรึนะครับ แล้ววันศุกร์ก็เป็นสอสลา ส่วนวันเสาร์ก็จะเป็นสอเสือนะครับ อันนี้ก็ไปดูในปฏิทินได้ว่ามันจะมีตัวย่อแบบนี้ครับ ทีนี้ <coughs> ต่อไปนักเรียนดูปฏิทิน2ฉบับนี้ ขออภัยปฏิทิน2อันนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมีความเหมือนและความต่างกันเอาเรามาดูปฏิทินอันแรกที่อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเลยที่ถูกเขียนว่า2 กุมภาพันธ์นะมีเชียงใหม่เนี่ย2564 2021อะไรเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเริ่มต้นของสัปดาห์เขาจะเป็นวันอาทิตย์ ไล่ไปจนสุดท้ายของสัปดาห์ก็เป็นวันเสาร์ แต่อันแรกนะครับที่เป็นปฏิทินเดือนพฤษภาคม วันแรกเป็นวันจันทร์ผิดหรือเปล่าเนี่ยไม่ผิดครับเด็กๆ อันนี้เขาทำไว้มีจุดประสงค์ในเรื่องของการทำลักษณะของปฏิทินปฏิบัติงาน ปฏิทินมาโรงเรียน ปฏิทินมาทำงาน ซึ่งจะเริ่มวันแรกเขาเป็นวันจันทร์ที่เราบอกแล้วเรามาเรียนหนังสือเราเริ่มวันจันทร์เป็นวันแรกไปจนถึงวันศุกร์และเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดเขาก็เลยทำปฏิทินให้ง่ายต่อการดูว่าวันจันทร์เนี่ยเป็นวันแรกของการทำงาน เป็นวันแรกของการเรียนก็เลยทำปฏิทินนี้มาเป็นเฉพาะกิจ แต่ปฏิทินทั่วไปก็จะเป็นปฏิทินที่มีลักษณะเป็นวันอาทิตย์เป็นวันแรกของสัปดาห์ไปจนถึงวันเสาร์แบบนี้นะครับ เป็นสากลนะครับเอาล่ะงั้นคุณจะสรุปให้นักเรียนดูว่า7วัน7สีนะครับ มันมีวันอะไรบ้างอีกครั้งหนึ่งใน1สัปดาห์ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันนะครับ วันแรก นะครับลำดับแรกก็คือวันอาทิตย์ ลำดับที่2ก็เป็นวัน จันทร์นะครับลำดับที่3เป็นวันอังคารลำดับที่4วันพุธลำดับที่5วันพฤหัสบดีลำดับที่6วันศุกร์และลำดับที่7เป็นวันเสาร์เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ สีก็จะมีสีแดงสีเหลืองสีชมพูสีเขียวสีส้ม สีฟ้า สีม่วงตามลำดับวันตรงกับ ที่คุณหนุ่มเขียนไว้นะครับแล้วก็ดูและศึกษาไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะครับถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำแบบฝึกหัดกัน คำสั่งนะครับนักเรียนให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ วันกับสีให้ตรงกัน นะครับตอนนี้คุณหนุ่มจะมีวันไว้ให้คือวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสบดีวันศุกร์และวันเสาร์ไว้ด้านหนึ่ง ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นสีเหลืองสีแดงสีฟ้าสีชมพูสีม่วงสีส้มแล้วก็สีเขียวอยู่อีกด้านหนึ่ง แต่นี้มันไม่ตรงกัน วันอาทิตย์มันไม่ใช่สีเหลืองวันอาทิตย์มันต้องเป็นสีอะไรครับ สีแดงเก่งมากวันจันทร์เป็นสีอะไรครับ ที่เราเรียนมาวันจันทร์ก็จะเป็นสี เหลือง วันอังคารครับ วันอังคารเป็นสีชมพู วันพุธครับ วันพุธก็เป็นสีเขียว วันพฤหัสบดีครับ สีส้มนะครับวันศุกร์ สี ฟ้าและวันเสาร์ครับสี ม่วงเอาล่ะตอนนี้เด็กๆโยงเส้นจับคู่วันและสีได้ตรงกันแล้วนะครับต่อไป ใบงานที่2นักเรียนจะเห็นว่า ครูมีปฏิทินให้นักเรียนแล้ว ด้านล่างนักเรียนจะเห็นว่ามีพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์และเป็นสีชมพูสีส้มสีเขียวสีม่วงเหล่านี้ คือวัน ที่มันหายไปในปฏิทิน มันมีตัวเลข1 2 3 4 5 6 7ที่เป็นสีดำ แทนชื่อวันที่ ในสัปดาห์อยู่ ดังนั้นนักเรียนจะต้องเอาวันด้านล่างนะครับไปใส่ให้ตรงช่อง ของวันในสัปดาห์นั้นเริ่มจากวันแรกของสัปดาห์ในช่องที่1คือวันอะไรครับ วันอาทิตย์ต่อไปครับวันจันทร์ต่อไปครับช่องที่3วัน อังคาร ช่องที่4วัน พุธช่องที่5ครับ วันพฤหัสบดี ตอนนี้ช่องที่6จะเป็นวันอะไรระหว่างวันเสาร์กับวันศุกร์ครับ วัน ศุกร์นะครับช่องที่ 6 และช่องสุดท้ายช่องที่ 7 จะเป็นวัน เสาร์ครับนี่คือวันทั้ง 7 วันใน 1 สัปดาห์ สีทั้ง 7 สีใน 1 สัปดาห์ วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว วันพฤหัสสีส้ม วันศุกร์สีฟ้า และวันเสาร์สีม่วงนะครับก่อนจะจบคุณหนุ่มมี เพลงนะครับมาเปิดให้นักเรียนฟังกันนะครับ เป็นเพลงเกี่ยวกับ วันในสัปดาห์นะครับเพลง1สัปดาห์มี7วันถ้านักเรียนพร้อมแล้วลองฟัง1รอบแล้วก็ ร้องตาม1รอบนะครับพร้อมแล้วฟังเลยครับ
หนึ่งสัปดาห์มี7วันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสดใสตามสีที่เราท่องจำสีแดงคือวันอาทิตย์สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็คือวันพุธสีส้มวันพฤหัสบดีสีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบายเพราะคือวันเสาร์
เดี๋ยวรอบต่อไปนักเรียนร้องตามเลยนะครับ
หนึ่งสัปดาห์มี7วันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสดใสตามสีที่เราท่องจำสีแดงคือวันอาทิตย์สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็คือวันพุธสีส้มวันพฤหัสบดีสีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบายเพราะคือวันเสาร์
จบลงแล้วนะครับ เพลง วันหนึ่งวันใน สัปดาห์นะครับมีกี่วัน7วันมี7สีเขาให้ฟังไปแล้ว นะครับก็ หวังว่านักเรียนคงได้ความรู้ไปพอสมควรกับวันนี้นะครับในเรื่องของสี ใน1สัปดาห์วันใน1สัปดาห์นะครับแล้วโอกาสหน้าเราจะมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ